ณ บัลลังก์วังหลวง เรายังอดห่วงไม่หาย ศึกครั้งนี้ นี่ ใช่ จะมีทัพใหญ่มาขยี้
โอ้โห รถราช ชาตินักรบ มีความโรบในอธิราชฝีมือกระเดืองเปลืองปาดพระมีอำนาจ ทุกที่
ใจ ไม่ประเทืองเรื่องทัพ นานแล้วไม่กลับเสียที
ขอบคุณนะครับมอบรางวัลให้กับน้องเนท วันนี้น้องแฟรงก์ก็โชคดีครับไปไล่ฐานจับได้ใบดำ นี่ครับเพราะว่าทั้งหมดมีแต่ใบดำเท่านั้น
สวัสดีพี่เสด็จพี่
น้องพี่ กันซีนั้นไม่สบายใจเลยเรื่องเสด็จพ่อ ยกกองทัพไปไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไงหรือเปล่า
กันสีลูกพ่อ
อ้าวเสด็จพ่อ
เสด็จพ่อ
ตอนนี้แผ่นดินอังวะ กับตองอู ได้พ่ายแพ้กับแผ่นดินพม่าเหนือ หนำซ้ำ ตอนนี้ชาวแผ่นดินพม่าเหนือกำลังเดินทางมาที่แผ่นดินของเรา เพื่อรับเครื่องราชบรรณาการ แต่พ่อเห็นแล้ว ว่าเราไม่มีสิ่งใดที่จะมอบให้เขาอีกต่อไป เว้นแต่เพียงเช่ากันซี จะต้องช่วยเหลือพ่อ เพื่อแผ่นดิน ทำได้ไหมลูกพ่อ
เพคะเสด็จพ่อ หม่อมฉันกันซี จะเป็นคนกอบกู้เองนะเพคะเพื่อชาติบ้านเมืองหม่อมฉันทำได้นะเพคะ
ถ้างั้น เจ้าไปเตรียมตัวเถิดกันซีอีกไม่นานพวกพม่าจะมาถึงเมือง